มันมีไม้เบสบอลหนึ่งอันแปลว่าต้องแย่ง
ตั้งเวลาแล้วก็เด้งตี <laughs> เอาแล้ว เอาแล้ว
HarpHi TV
HarpHi TV.
มาเลยทุกคนวันนี้เรามาเล่นข้างนอกกัน เล่นอะไร
Baseball.
มันคือเบสบอลจริงเหรอ
Yes,
ขอดูก่อน
baseball.
เฮ้ย มันคือแล้วมีเครื่องอะไร เครื่องอะไร
มันไม่มีเครื่องอะไรเลย มีแต่เครื่อง
นี่อะไรนี่
อะไรก็ไม่รู้
ฮะ
อะไรไม่รู้
เดี๋ยวขอดูข้างหลังแป๊บนึงเดี๋ยวเรามาแกะข้างในดู แต่ว่าขอดูข้างหลังว่าวิธีการเล่นนะแม่จะได้เข้าใจด้วย อ๋อ ใส่ลูกเบสบอลเข้าไปในไม้ได้เลย แล้วก็อันนี้คือเครื่องอะไรเนี่ยครับ เครื่องดันเหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้
เครื่องเด้งบอล เครื่องเด้งบอลขึ้นแล้วเราต้องตีให้ได้แน่เลย เอาแกะแล้ว ระหว่างรอที่เด็กฮาร์ปแกะเรามาดูเขาเล่น
แกตั้งนานแล้ว
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว แต่ว่ามันมีกี่ไม้ดูก่อน จะได้รู้ว่าต้องแย่งกันไหม
มันมีไม้เบสบอลหนึ่งอันแปลว่าต้องแย่ง
You hold the stick then boom like that.
นี่เขาโชว์วิธีตีเลย
Hey,
เซฮายวางบนนี้
มีนี้
hey, hey,
โอ้ไปเอากรรไกรมาตัดมันต้อง
hey,
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเหรอ
hey. Now do like this. Hey, now do like this. You hold the ball.
ได้กี่ลูก
Boom.
สี่
4 ลูกนะ
แต่มีไม้เดียว
ไม้เดียวไม่เป็นไรเรามาทดสอบคนละครั้ง
แต่ ว่าต้องแย่งให้
ไม่แย่งไม่แย่ง เปลี่ยนคนละครั้ง
Hey, you boom.
เฮ้ยเขาให้ใส่ลูกข้างในอย่างนี้เลย
Hey, you like this, boom, like that. And
นี่ อ้าวแล้วเราไม่ใช้เหรอ เราต้องออกมาก่อนดิ
this time, this is my turn.
โห น้องปวดแล้วน้อง
You first. I know me first. And then
อ๋อ ลูกที่เหลือเก็บในไม้ได้เลย
ไม่ทำไมมันทำแบบนี้น่ะ
เนี่ยค่ะลูกสี เหลืองใช่ไหม
My turn, my turn, my turn.
เอาวิธีเล่นเล่นไงมาดู
ไม่ได้เปิด
อ้าว กดลงไปบอลมันจะตั้งเวลาแล้วก็เด้งตี
ให้นะคะ
เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โห
โอ้อันนั้นเอาไม่ได้ละ
มันไปไหน
เหลือสามบอล
บอลไปไหน
นู่นน่ะ
เด้งแล้ว โอ้ นี่ทำไมไม่ใส่เสื้อเบสบอลมาเนี่ย นี่เราขาดถุงมือนะถุงมือ เราไม่มีถุงมือ เดี๋ยวหาอีกลูกนึง เดี๋ยวค่อยไปเก็บทีเดียว ไปยังเสียหายไม่ไปรับบอลให้พี่ฮาร์ปเลย โอ้โห ไม่ต้องไปตามมีลูกใหม่ นี่วางเลยวางสีฟ้าของเธอเลย แล้วเราจะกดอย่างนี้นะทุกคนดูนี่
ด้าน
เดี๋ยวอันนี้ตานี้แม่กดเอง กดลงไปแล้วมันจะตั้งเวลาแล้วมันจะเตรียมตัวเด้งนะทุกคน โอ้โหนักแม่นยำ แม่นมาก แม่นมากที่สุดในโลกโอ้โห <laughs> โหบอลไม่มีทางออกไปข้างนอกได้เลยอะทำไมอะ
ถ้าจะบีบเพราะว่า
อ๋อเซฮายเป็นคนบีบให้แล้วกันโอเค บีบเครื่องเข้าไปอย่างนี้แล้วคนก็หนีไป ตี <laughs> นักแม่นยำที่สุดในโลกใครจะกดใครจะกดให้น้องกดครับ
ไม่
เอาหนีไป โอ้โหแม่นสุด กด เอาแล้วนะทุกคนนักแม่นยำที่สุดในโลก <laughs> โอ้โหอย่างแม่น <laughs> เอาแม่นไหมแม่น <laughs> เดี๋ยวแม่นไหมเอาไปไกลๆเลยนะขอไกลๆเลยเดี๋ยวแม่ไปตามเก็บเอง นักแม่นยำที่สุดในโลกไป <laughs> นักแม่นยำที่สุดในโลกเตรียมตัว ทุกคนมันอยู่บนหลังคา
ไม่น้องมาแล้ว
บนหัว
เอาไหม
นี่ถ้าตีแบบไม่ต้องเด้งเขาตีได้ไงเซฮายไม่ต้องเด้งเซฮายตีได้
Hello. Look at the ball.
เด็กครับรับนะ โอ้โห <laughs> อ๋อเนี่ยแม่ว่าเอาบอลออกมาให้หมดเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเก็บเอาออกมาใช้ให้หมดเลย เอาบอลออกมาให้หมด4ลูกเลย นั่นแหละเอาบอลออกมาเลย เด็กครับ
Hey, can you juggle? Hey, I sing the leader and I will give you free ball. Green and yellow and gold.
เอาออกมาหมดเลย อย่าเอามือเข้าไปสิเทออกมา
Hey, juggle free ball.
เอาออกมาให้หมดเลยเซฮาย เซฮายเล่นให้หมดเลย อย่าให้มันออกไปข้างนอกอย่าให้มันไหลออกไปข้างนอกนะ เอายังเซฮายเปลี่ยนพี่ฮาร์ปตีบ้าง ต่อไปไม่ใช้เครื่องแล้วทุกคนเดี๋ยวให้เซฮายโยนแล้วก็พี่ฮาร์ปตี
I do.
อ่ะน้องจะเป็นคนโยนบอลให้ใช่ไหมแล้วพี่ฮาร์ปเป็นคนตีใช่ไหม
Look at the ball.
ให้มองบอล
โอ้น้องไก่
โยนแบบนี้โยนแบบนี้ไม่ใช่โยนอย่างนี้ โยนผิดเอาใหม่เอาใหม่เร็วเก็บบอลมา เอาเก็บใกล้ๆเอง เอา
อายุแกโอเคดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อะไรเนี่ยเดี๋ยวยา โหเดี๋ยวเก็บลูกสีเหลืองพร้อมเลย เฮ้ยหอยทากหอยทากติดบอล หอยทากเอาออกแล้ว มีใครกล้าจับไหม
ไม่ แม่เคลียร์ออกดิ
อันนี้ฮาเซไฮเอานิ้วเขี่ยออก โอเค ตกแล้วห้ามเหยียบมันนะเดี๋ยวมันตาย ก่อนจะไปพี่ฮาร์ปตีให้ น้อง
ว้าวโซฟา
โหน้องตีไปนู่นเหรอเมื่อกี้
ใช่
โอ้โห
กลับหลังด้วย
ตีกลับหลังด้วย โหตีไปข้างล่างรถเลยอ่ะ
เมื่อกี้ใจตรงไหน
หมุนไปเลย
ปุ๊บใส่หัว
โอ้โห
เมื่อกี้ใส่ปุ๊บใส่หัวเลย เมื่อกี้ใส่หมุนมันปุ๊บใส่
โอ้โห อย่างดีเลยอ่ะ
สนุกไหม
สนุกมากกับเครื่องนี้นะทุกคน
เป็นมึงอย่ากด
แต่ว่าแม่ไม่เคยลองเลยให้แม่ลองไหม
ไม่
ไม่ต้องเหรอ เนี่ยมันจะส่งบอลขึ้นไปเด้งให้เราตีอย่างนี้ อันเนี้ยนะ นี่มันจะเด้งขึ้นเดี๋ยวเราจะเก็บลูกบอลใส่ไม้เบสบอล ยังไงอะเปิดเร็วเปิดไม้เบสบอลเร็ว
เอาเป็น
นี่
พลังเชฟ
เก็บก็ง่ายมากเลยอ่ะลูกบอลเขามีที่เก็บลูกบอลให้ ไม้เบสบอลเป็นที่เก็บลูกบอลให้ด้วย
Dex I clean โอเค
เอาหยอดลูกบอลเข้าไป
จับจับจับ
เอาอีกลูกอีกลูก
นายจะโยนใส่จับจับ
ฮะ
นายจะโยนใส่
จริงเหรอ ให้น้องถือให้อะเดี๋ยว
ไม่
อ๋อน้องมีอันนั้นละ เอาโยนให้เข้าเร็ว ไม่เข้าเอาใหม่ <laughs> โยนให้เข้า เอาโยนให้เข้าลูกสุดท้ายจะไปแล้ว นี่ปิดฝาไม้เบสบอลอยู่ไหน
จะเอาเป็นมือละ
ไม่ปิดเอาไปเป็นมือแล้วทุกคน ไปละ เก็บเครื่องด้วยเอาบ๊ายบายอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้โห ไปเซฮายไปยัง
เก็บก่อน
สนุกไหม
เก็บเลยนะ
โอ้ไปแล้วไปแล้วเคาะหัวเล่นแล้ว
ลืมบ๊ายบาย ลืมบ๊ายบาย
บาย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 
มั่วแล้วมั่วไปกันเลยไปเลย
บายบายบาย
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ